ถ้าอยู่นี่เด้อสิไปเกี่ยวหญ้ามาให้กิน เห็นเจ้าของมาแต่ในบ้าน ก็มา ยืนถ่าว่ามันเกี่ยวหญ้ามาแล้วแท้บ่ทันไป อันนี้ก็จอบถ้าไปลักกินหน่อไม้กำลังสิลอดปอง กำลังสิหมุนออกมา ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ พบพ้อกันกับยายแหววอีกคือเก่าค่ะ เช้ามื้อนี้กลับไปตัดหญ้าภารกิจตามเคยค่ะ ก็ได้ เวลาหมุนล้อรถแล้ว ตัดหญ้าตามเคยค่ะ ไปไปค่ะพี่น้องไปเบิ่งยายแหววกับตาเทียบตัดหญ้าให้งัวค่ะ แล้วพอดีค่ะพี่น้อง ตัดหญ้า พ่อใหญ่ลาวกะหิ้วเครื่องไปไว้รถลาวแล้ว ยายแหววก็สิกวาดกองให้มันแล้ว ให้เพิ่นได้มาหอบขึ้นรถเพิ่น สิแก่เข้าไปให้งัว แก่ไปแล้วก็หอบลงจากรถไปใส่ฮางให้งัวอีกเทื่อหนึ่ง จั่งซี้ประจำค่ะพี่น้อง เต็มรถแล้วค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้ว หญ้าก็เต็มรถแล้ว ไปแล้วก็สิไปหอบลงรถอีก ฮอดตารางเฮียนพอดีค่ะพี่น้อง เห็นเจ้าของมา จอบเด้อค่ะ จอบสิได้กินก็มาถ่าอยู่ปากประตู บาดนี้พ่อใหญ่เทียบลาวก็สิแบกหญ้าลงมาฮอดแล้วก็แบกไปใส่ฮาง โอ้ย เข้าประจำที่ให้ก็ทหาร จักความคัก นี่คือภารกิจประจำวันของตาเทียบยายแหววค่ะพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็มีส่ำนี่ล่ะค่ะ ภารกิจ กินข้าวงายแล้ว ก็ไปตัดหญ้ามาให้งัว ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิป ไปตัดหญ้ามาให้งัว ก็ฮอดฮางฮอดงัวแล้ว ยายแหววก็ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าก็พ้อกันกับยายแหววตาเทียบคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ